ดีครับผม7แล้วใครมาบ้างทักทายหน่อย
ใครอ่ะ
ใครกดไลค์ไม่รู้เหมือนกัน มันเห็นแวบเดียว ตอนนี้ผมอยู่กับเพื่อนที่เป็นพยาบาลเพิ่งจบสดๆเลย
ก็จบมาสดๆร้อนๆเนาะ
ใช่
อืทำงานได้6 เดือนแล้ว
ทำงานได้ 6 เดือนแล้ว
สวยไหมคะ เพื่อนไอซ์พอจะสวย
เพทายสมจันทร์พี่เจ๋งนั่นเองสวัสดีครับผมพี่เจ๋งคือผู้สื่อข่าวช่อง 3
โอ
ที่ฝึกงานด้วย
้
อายุเยอะแล้วแหละคนเนี้ย
อืมพี่คะหนูโสดนะ
เขากำลังสร้างบ้านอยู่ตอนนี้ได้4 เสาแล้ว
อ๋อสี่สาวเลยเหรอ
หลังคากับพื้นยังไม่มา
อย่าแซวพี่เขาแรงจริงๆ อ้าวมาไม่บอกคือใครอ่ะ
คือ พี่สนุเบื่อนางพยาบาลจัง อันนี้คือพรีเซนเตอร์ของเขาเรียกอะไรนะ เต้าหู้ไข่
เต้าหู้ไข่เกี่ยวอะไร
มือมาโดนพอดี
พิษณุเธอว่าฉันเหรอ พิษณุเบื่อนางพยาบาลอะไรคะ
คนนี้คือข้าวฟ่างเขาบอกเขาจะถ่ายรูปรับปริญญาให้เราฟรี
อ๋อ
ยังไม่ได้มีโอกาสไปถ่าย มือไปโดนพอดีแน่
เขาดีเนาะถ่ายรูปรับปริญญาให้ฟรีด้วยอ่ะ
ใช่นิสัยดีมาก
ป่านเงียบไปแล้วเนาะมาแค่นี้เหรอ ว้ายคิดถึงนางจังเลย อันนี้จะคุยจริงถึง5 นาทีคุยเรื่องอะไรดี
เราจะคุยกันแค่5 นาทีก่อนกลับบ้านเท่านั้น
อืม
เพราะว่าตอนนี้อยู่ที่ ไหนวะ
ที่พี่มาริมน้ำจังหวัดนนท์เนาะ
อยู่ที่หมู่บ้านที่พี่แบบที่พี่มาบ้านในน้ำ
<laughs> บ้านในน้ำก็คือบ้านในน้ำนี่ก็อย่างที่บอกนะคะว่าปี54น้ำท่วมก็ที่นี่ก็คือท่วมแทบจะมิดหัวเลย
ทำไมต้องใช้เสียงสอง
เสียงสองเสียงสองอะไรคะ
ต้องการอะไรจากฉันโหเนี่ย
คิดถึงนะป่าน
ป่านนี้ร้อยพันปีไม่เคยนี่เลยนะแต่พอมีแรงดึงดูดมาเนี่ยมา
แรงดึงดูดไง
สวัสดีครับพี่นนท์นนทการคนดูเพียบ500,000อันนี้คือใบหวยพรุ่งนี้หวยออก
54743อันนี้หวยหรือเปล่าคะ หวยใช่ไหมคะ
อั
ใต้ดินหรือลอตเตอรี่ดีคะเนี่ย
นนี้ชื่อพี่เจ๋งนะคนนี้
พี่เจ๋งสวัสดีค่ะ
โสดอยู่พี่เจ๋งโสดมาก
คิดถึงเหมือนกัน
อายุ45แล้วตอนนี้
45เหรอโอ้อายุไม่มากเลยเนาะ45เนาะเป็นพี่กับน้องได้อยู่เนาะ
<laughs> ใช่ <laughs>
ป่านฉันคิดถึงเธอ
แรงดึงดูดอะไรเขาถามว่าแรงดึงดูดอะไร
ดูดอะไรล่ะคะเพื่อน <laughs> เพื่อนจะดูดอะไรล่ะคะแรงดึงดูดอะไรล่ะคะเพื่อน
สวัสดีครับ
โอ้พี่ก็ยังดูเราอยู่เนาะ
อ๋อพี่เจ๋งเนี่ยเป็นคนร้องเพลงเพราะด้วยร้องเพลงลูกทุ่ง
พี่เจ๋งร้องเพลงเพราะเหรอคะร้องเพลงอะไรดีคะ
ล่าสุดเขาไปร้องเพลงนี้มาร้องเพลงคู่ครอง ดุยอะไรน้องชั่ว
<laughs>
ฟังจริงๆพี่เจ๋งเพิ่งอายุแค่เพิ่งขึ้นเลข 3เอง
โดนด่าว่าน้องชั่วนะคะ จริงๆเหรอ
ใช่
สามอะไรอ่ะ กูรู้ว่า300
39
ปี
<laughs> ล่าสุดเขาร้องเพลงคู่ครอง ติดตามได้ใน Facebook
อ๋อ น้องพอมากไหมอ่ะ
ลูกทุ่งเพราะมาก
เขากล้องเขาจะแข่งกับกล้องห้วยไร่เหรอคะ
ใช่ใช่
ยังอะไรคะพี่ยังไม่หยุดหรือว่าไง
ก็ไอซ์บอกว่าป่านชอบมาตอนมีแรงดึงดูดแล้วก็เงียบไปหมายถึงว่า
อืม
มีแรงดึงดูดจากขวัญไงแบบเนี้ย
ใช
เออ่
ยังไม่สาม
ยังไม่สามโม้และ
ยังไม่สามอะไร
พี่เจ๋งเนี่ยเกิดไม่จริงอ่ะไม่สามเป็นไปไม่ได้
สามรอบเปล่า
สามรอบก็36พอดียังไม่สามรอบตอนนี้ใกล้แล้ว
<laughs> อ๋อ
สองรอบครึ่งแล้วตอนนี้
นี่มึงได้แท็กกูไหมเนี่ยกูถามจริง
เออลืมแท็ก
<laughs> ทำไมไม่แท็กกู
<laughs> เข้าไปแท็กตัวเองเร็วเข้าไปแท็กตัวเอง
โอ้ตลกอ่ะคือไม่แท็กเลยคุยกันตั้งนานเนาะอืม
แท็กไงอ่ะไม่รู้อ่ะเนี่ยไลฟ์ครั้งเนี้ยไม่ถึงครั้งที่5เลยครับไลฟ์
มันแท็กได้ไหมอ่ะ จริงเหรอ แล้วครั้งแรกเป็นไลฟ์ที่ไหนนะ
ใครกดไลค์ครับน่ะ
กดไลค์ก็ทักกันมาแรงดึงดูดจากขวัญหลุม
ใช่น้องอ้ำไหมน้องอ้ำน่าน้องอ้ำใช่ด้วย แรงดึงดูดจากขวัญคือหลุมดำขวัญคือหลุมดำเลย
ชีปาน ณัฐการใครอ่ะณัฐการ
ณัฐการว้ายคิดถึงณัฐการ
ณัฐการใคร
ใครวะ มองให้ไม่เห็นรูปอ่ะ
ไม่รู้จักว่ะ
ณัฐการ พา อ่านว่าอะไรอะดาบไทยอะไรดับชัยชัยรู้จักว่าลงไทยชัยชัย เหรอ ขออนุญาตณัฐการแนะนำตัวหน่อย
ไอ
พี่ไปก่อนยิ่งอยู่เหมือนมาให้ไอด่าฝากบอกเพื่อนเลือกได้อะไรวะ เลือกได้เลิกคบไอเหอะเชื่อพี่นี่คบกันมาประมาณ10
อ๋อ
ปีแล้ว
10 ปีแล้วค่ะพี่
คือเริ่มคบกันแต่อนุบาล1นะ
โมมากเลยอ่ะมโนมากเลยอ่ะ
น้องอ้ำ
โอ้คบตั้งแต่ม.4ค่ะแหม่
กดไลค์ขนาดนี้ขอให้ได้เกรด A นะครับเพื่อเพิ่งสอบกันไป
เมื่อไหร่อ๋ออย่าให้เล่าเลยผมยาว ป่านคะผมตอนนี้มันไม่สวยแล้วค่ะป่านตอนนี้ผมก็สวยนะคะเห็นไหมคะเนี่ย สงสารเพื่อน
คือเพื่อนมันก็ไม่ได้ต่างกันอะ
สงสารเพื่อน
ด้าไง
ต้า ต้าด้าไหนวะ
ด้า เดี๋ยว
เดี๋ยว
ด้าไหนวะ
เฮ้ยเดี๋ยวฉันไปส่องเฟซได้เปล่า
เฮ้ยเราขอโทษอะด้าไหนเราต้องไปส่องเฟซเร็วเข้าไปส่องเฟซเดี๋ยวนี้
ไปส่องเฟซแป๊บนึงนะคะ
เราเห็นรูปไม่ชัดไง
มาเขาไม่ได้เป็นเพื่อนกับฉัน
ไม่ก็เข้าไปในไลฟ์ไงไลฟ์กูเนี่ย
เป็นยังไงที่หาว่า
กดหาไลฟ์กูไง ชื่อเฟซไม่ต้องหา
ใช่
news feed ก็ได้เปิดเน็ตอยู่ปะเนี่ย
เปิดเน็ตอยู่แต่เน็ตมันช้าไงมันกำลังกลิ้งอยู่ ไง
news feed อยู่ไหน news feed อ่ะ ทักกันมาได้นะครับตอนนี้กี่นาทีแล้วอะเราไลฟ์ไปกี่นาทีเรากดดูก่อน
5 นาทีแล้ว
ปึ๊บเฮ้ยแถมให้อีกแถมให้อีกแถมให้อีก5
ห้าเกินเกิน
นาที
อืม
ตอนนี้ไลฟ์ไปแล้ว5 นาที ไหนอะ
นี่เปิดสารวัตรเลยดีกว่าเออไม่ได้เข้าเฟซนานแล้วไง
ทักทายกันได้
เฮ้ยเงียบกันหมดแล้วว่ามันจะคนแบบกดให้เฉยๆเพื่อนหาดีกว่าไอ้ เพื่อนหาดิ
เพื่อนฮาเดียวไอร้องเพลงเพราะด้วยใช่ขอร้องเพลงหนึ่งท่อนเร็วน้องเพลง
กูเหรอ อ๋ออะไรอ่ะ
เอาเพลงอะไรก็ได้เร็วหนึ่งเพลง
เพลงอะไรอ่ะขึ้นต้นมาสิ
เพลง เพลงอะไรที่ร้องได้อ่ะ
อุ้ย น้องวีด้าน้องวีด้า
อ๋อวีด้าวีด้าไงวีด้าวีด้า
วีด้า วีด้าใครวะ
วีด้าบางเผือประกาศ
อ๋อ ที่สวยๆอะนะที่สูง
มึงไม่ follow กูกด follow เดี๋ยวนี้
<laughs> เอาเฟซเพื่อนไปเข้าแล้วก็กด follow เนาะมีความน่าเกลียดเนาะ
แล้วก็
เนาะ
วีด้าสวัสดีเพื่อนฮาดีว่ะไอพี่นนท์โสดจ้านี่เพื่อนแนะนำ
วีด้า พี่หนูโสด ไอไม่โชว์ลูกคอหน่อยเหรอร้องเพลงเพลงหนึ่งไหมก่อนจบ
ไม่เขาคนในเฟซเขารู้อยู่แล้วไงว่าร้องเพลงได้
อ๋อคือมั่นเนาะ
แต่ว่า เนี่ยร้องเพลง
แล้วหนูขวัญเพิ่งมาจอยเฮ้ยชื่อกูเพิ่งมาจอย
ไม่ใช่ กูจะให้แท็กอะฉันไม่คือไงวะแท็กไงวะ
<laughs> กูก็เล่นไม่เป็นเหมือนกันอะไรเนี้ย
กูต้องไปแท็กตอนสุดท้ายค่อยแท็กข้างนั้น
อ๋อ
ร้องเพลงประจำโรงพยาบาลสงฆ์สิอะไร5 4 3 2
มาทำงานคือการทำบุญนะคะสำหรับโรงพยาบาลสงฆ์นะคะสำหรับผู้เจ้าภาพที่สนใจจะร่วมบริจาคนี่ก็เชิญที่ วอร์ดอายุรกรรมชั้น 4ได้นะคะ
หมายถึงบริจาคให้กับคนไข้
บริจาคให้กับคนไข้ไม่ได้บริจาคให้ดิฉันนะคะดิฉันเป็นพยาบาลเฉยๆนะคะบริจาคที่พระสงฆ์ได้นะคะ
อ๋อ ร้องเพลงเร็วร้องเพลงเพลง อ่ะคู่ครองก็ได้คู่ครอง
ร้องเพลงประจำโรงพยาบาลสงฆ์
บ่มีอิหยังมาพังทลายเร็ว
ก็ บ่มีอีหยังมาพังทลายความหักของสองเฮาได้เอ้ย จำไม่ได้แล้ว
อ่ะ
แค่นี้พอเนาะ
แล้วมีอีกมีเพลงอะไรอีก
เพลงอะไรไม่ได้ณัฐวุฒิใครอ่ะ
ณัฐวุฒิ ณัฐวุฒิสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณณัฐวุฒิ
คือใครวะหรือกูต้องเข้าไปส่องตรงนี้ด้วยไง
มันก็เล็กไปเนาะที่เล็กจะมองไม่เห็นเนาะพูดจริงๆแล้วกูปิดหน้าแป๊บนึงหน้ากูบาน <laughs> หน้าบานมากเลย
นี่ไงพี่นนท์กดไลค์แล้วแสดงพี่นนท์ได้ฟังแล้ว
พี่นนท์คือใครอ่ะ
พี่นนท์คือพี่ที่เล่นฟิตเนส
อ๋อ
เป็นพี่ที่ นั่นแหละ
นั่นน่ะคืออะไร
รู้จักกันที่ฟิตเนสไงแล้วก็พี่นนท์เขา
อ๋อที่ฟิตเนส
ทำงานเขาเคยทำงานอยู่แถวบ้านอยู่ใบหยก
หุ่นล่ำเลยใช่ไหมพี่นนท์เนี่ย
แล้วเน็ตมึงทำไมช้าขนาดเนี้ย
เน็ตกูช้า อย่าว่าเน็ตกูนะเน็ตกูช้ามากเลยปล่อยมันไปเถอะเนาะ
เพื่อนนี่ชื่อขวัญใจนะครับ
มันช้าจริง
นี่ไง มาแล้ว
ๆอ๋อ
อ้าวเหี้ย
หุยมันเลย5 นาทีแล้ว
บ่มีหยังมาพังทลาย
น้องด้าเหรอฉันไป add เฟซเขา
ไหนน้องด้าย่อวีด้าใช่ใช่หรอ
วีด้าจริงๆใช่ไหม วีด้าชีสวยมากเลยเนาะ
เดี๋ยวนี้เป็นนางแบบในวีด้า ใช่ปะ
add เฟซไปนี่คือแบบว่านางจะรับใช่ไหมอะ
ไงวีด้า วีด้าเดี๋ยวน้องเดี๋ยวขวัญพี่ขวัญ add เฟซไปนะ รับไม่รับก็เรื่องของวีด้า
วีด้าไม่รับแน่เลยว่ะ
อ้าวอยู่ไหนวะหายเลย
พี่แค่วีด้า
นี่กดแล้วเพิ่มเพื่อน อ้าว
เขาจะรับกูไหมอะกูก็ต้องรอลุ้นใช่ไหม
เฟซเต็มเหรอวีด้า
เศร้าเลย
มีปัญหาเกิดขึ้นกันแน่นอน
เฮ้ยได้แล้วเมื่อกี้เน็ตมันค้าง
อ๋อ
<laughs> เฮ้ยเลิกไลฟ์พอแล้วมั้ง อายเขา
ยังใกล้แล้วใกล้แล้ว
ใกล้อะไรใกล้ใกล้จะออกกันไหมนะมีแค่8 คนที่ยังดูใช่ไหม
เก้า ใช่แล้ว เวลานี้มีคนดูก็บุญแล้วเนี่ย
มัน 5 ทุ่ม 10เองนะ ไม่ดึกมากนะเนี่ย
โอ้ เขาก็หลับเขาก็นอนกันหมดแล้วป่ะล่ะ
บ้าแบบมีคนทำงานอยู่ก็ได้
อ่ะลองของมึงไลน์ไหม
บ้าของกูโอ้ยไม่มีใครมาไลฟ์กับกูหรอกโดก
เฮ้ยระหว่างนี้ก็มีผู้ชายมาทักเฟซไอ้ทักไลน์หาเว้ย
บ้าไม่มี ธรรมดาปกติเฉยเฮ้ยปิดได้แล้ว
เร็วคุยกันต่อเร็วสวัสดีครับมีใครอยู่ทักทายกันหน่อยดิ
มีใครอยู่ไหมคะ มีใครอยู่ไหมคะอันนี้คือต้องให้เพื่อนกดติดตามตัวเองใช่ไหม
ติดตามเวลานั้นมันจะได้ขึ้นหน้า new feed มึงเป็นเพื่อนกูอยู่แล้วแต่หมายถึงว่ามันจะได้ขึ้นหน้า new feed ไงเข้าใจไหม เนี่ย
อืมกูอ้วนจังเลยวะมึง
แล้ว ก็กดไลค์ นี่คือพี่นนท์นี่คือพี่นนท์
พี่นนท์ พี่นนท์ต้องหุ่นดีแน่เลยฉันกดเข้าไปดูได้ไหมเนี่ย
กดเข้าไปดูได้
โอ้เน็ตก็กากจริงๆกลับไปดู เชื่อมไวไฟที่บ้านก่อนนะค่อยกลับไปดู ไอ้ป่านไอ้ป่านไม่มาแค่นี้เองอ่ะ คิดถึงมันเนาะ โอ้โห มีความค้างเนาะ เครื่องมีความค้างแรงมาก
8 คนทักทายกันหน่อยสิใครอยู่บ้างอ่ะ
ฟุกพายเป้ใครวะ
ใครฟุกพายเป้สวัสดีครับ
ไม่ใช่ฟุกกะล่อนใช่ไหม
ไม่ใช่
อ๋อ <laughs> รู้ว่าฟุกกะล่อน
ตอนจะรับเฟซก็ดูก่อนแล้วป่ะ
เอ้าเหรอคุณรู้ว่าฟุกกะล่อนแอดมึงมาไง อืม ตายแล้วพี่นนท์ขานี่แบบ หุ่นดีเนาะ มีความหุ่นดี
ไปรีเฟซเขาทำไมอ่ะ
เอ้าเป็นก็ดูเฉยๆไม่ได้ add ไป ใครจะกล้า add คะแหม
เนี่ยเราก็มานั่งดูหน้าเราหายใจเล่น ไม่มีใครทักทาย
<laughs>
มีใครอยู่บ้างครับผม
ทักได้นะคะ
มีใครอยู่บ้างยังอยู่
ยังอยู่ มึงอยู่ทำไมคะเพื่อน
บูดยังตอนเนี้ย
มึงอยู่ทำไมคะพี่สนุ
อยู่ด้วยอะไรตอนนี้พี่สนุอยู่ด้วยฟอร์มาลีนหรืออยู่ด้วยอะไร
เออ
มันต้องด่าเราแน่เลย
<laughs> มันด่าเราอยู่ ปานคิดถึงจังเลยเนาะเรารักกันเนาะเพื่อนเนาะเราจะไม่ด่ากันเนาะ
คืออยากรู้ว่า หน้าจอเรามันเล็กหรือว่าหน้าเรามันใหญ่กันวะ
หน้าเราสองคนใหญ่
ใช่เหรอ
กูคนเดียวก็ได้ <laughs> กูคนเดียวก็ได้ที่หน้าใหญ่ ไม่มีใครคุยกับเราเลย <laughs> สงสัยเราพูดจาหยาบคายไปไหม
หรือว่าเน็ตช้าวะ
เน็ตมึงเหรอเน็ตช้าเหรอ
ไม่เน็ต
ไอ้ป่านอะยังอยู่ไงป่านมันดูพวกเราอยู่
คือเข้าใจนิดนึงตอนนี้เราอยู่ค่อนข้างต่างจังหวัดนิดนึงครับ
แรง <laughs> แรงอะไรเพื่อนไม่เคยอะไรอย่างนั้นเลยนะเพื่อนนะ อืม
ป้าใจจะนอนแล้ว
ป้าใจอ่ะ เริ่มจะนอนแล้วเนาะอืม
ให้เวลาอีกตอนนี้เราไลฟ์มาแล้วทั้งหมด กี่นาทีวะ12 นาทีพอดีอีก 3 นาที15 นาทีเราจะ
12 ก็พอแล้วมั้ง
บายแล้ว
คือนานไปเปล่าอันนี้ใครอ่ะ
อันนี้คือน้องไอซ์เด็กฝึกงานใช่ขอหน้าใหญ่
โอ๊ย
กูพิมพ์ไม่ทันเนาะ
กูไม่คุยกับมึงแล้วกูว่ากูไหน
กูกดไลค์ให้ทีนึงเนี่ยอันนี้อันนึงเขาบอกให้กดไลค์ได้นี่
มึงว่ากูหน้าใหญ่
กดไลค์ให้หนึ่งที
หน้าใหญ่เหรอคะเพื่อนเพื่อนมองผิดเปล่ามันอะไรกลางคืนมาอะไรเงี้ย
บ่มี หยังมาพัง
มันมืดเปล่าเพื่อนเลยมองผิด
ลายความหักเขาสองลงได้
อุ้ยน้องมีด้ารับแอดแล้วว่าดีใจอ่ะ
ไหนวะ
ณัฐการ
ได้ตอบรับคำขอเพื่อน
อืมอุ้ย
ใครคือราชการวะ
ก็น้องวีด้าไง
อ๋อ
คนรับแอดแล้วดีใจจังเลยอะ
มีคนเขารับ add เพื่อนเพื่อนเดี๋ยวเวลา add ไปอะ
ไม่ค่อยเท่าไหร่จริงๆกูแอดเข้าไปแล้วก็ไม่มีใครรับกู
อ่านว่าอะไร ฉันว่าเน็ตช้าฉันพิมพ์ไม่ไปนานละ
ไม่เข้าใจ
แล้วมึงเพิ่งอ่านมันก็ต้อง delay กันนิดนึงไหม สวัสดีครับพี่ไซส์พี่ไม่ใช่พี่ไซส์ตัวอ่างเราชื่อเดียวกัน
อืม เดี๋ยวนี้มึงเป็นพี่ไซเหรอ ไปไซใครเหรอเพื่อนถามจริงฮะกลายเป็นพี่ไซตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ยฮะ ฮ่าพี่ไซ
ไอ้น้องไอได้ฝึกงานรุ่นที่แล้ว
อ๋อน้องไอนี่หน้าตาดีเหมือนพี่ไอไหมฮะ
คือคนชื่อไอซ์ส่วนใหญ่หน้าตาดีอยู่แล้วไง
อ๋อมึงก็ยอกันเองเนาะ
เพราะผมจาก อะไรวะอาม่าเลยทำอ๋อให้ทำหน้าใหญ่อ๋อ
ชีก็ไม่อยากจะตัดหรอกนะคะแต่ เป็นการเคารพเจ้านายเนาะเคารพแม่เจ้านายก็เลยต้องตัดผมตามไปอย่างนั้นเนาะ แหมยังมารอกันได้เนาะ
คือปกติเนี่ยเพื่อนเราเนี่ยไว้ผมยาวมากยาวถึงตูดอะ
อืม
แต่ว่าวันหนึ่งเขาก็มีอะไรดลใจขึ้นมาบอกว่า คือมีคนเห็นเขาเหมือนผีไงแล้วเขาก็เลยว่าเออควรจะตัดผมเขาเลยอาสาตัดผมให้เลย
คือบอกในโซเชียลอย่างนี้ด้วยเหรอ
เออ
คือหน้ากูเหมือนผีอย่างเงี้ย คนดูเขาดูออกนะเว้ยว่าไหนคนอันไหนนะอันไหนคนอันไหนผีอันไหนนางฟ้าเนาะอืม
อ๋อ อ่ะใครคิดว่านี่เหมือนนางฟ้าพิมพ์คิดว่าหน้าเหมือนอะไรเนี่ย
อันนี้ก็เห็นด้วยค่ะพี่
ระหว่างกอไก่เป็นนางฟ้าขอไข่เป็นผีคอควายเป็นอื่นๆแล้วแต่อย่างนี้ดีกว่า เลือกเร็วกอไก่ขอไข่คอควาย
สวย
ถ้ามีคอควายมากูฮาเลย
<laughs> มันมากเลย เขาไม่มีใครกล้าแค่มีใครกล้าตอบหรอกเนาะอืมเพราะเราก็ใสๆเนาะ
อันนี้ก็เห็นด้วยครับ นี่ไงน้องบอกเห็นด้วยแล้วว่าคนชื่อไอหน้าตาดี
อาจจะไม่จริงเสมอไปก็ได้มั้ง อืมแต่ไปส่องเฟซน้องดีกว่า <laughs> ไลฟ์ไปส่องเฟซชาวบ้านไปเนาะคือแบบดูว่า
มีคนดูอยู่เลยอ่ะ6 คนไม่กล้าออกเกรงใจ
คนดู คนดูคะวันนี้หวยออกอะไรคะพรุ่งนี้หวยออกอะไร
คนตระกูลอหน้าตาดีครับผมถูกต้อง
อืม
และนี่ชื่ออะไร ชื่อ
กูชื่อหวัน กูจะเปลี่ยนชื่อ
<laughs>
อุ๊ย
คออื่นๆเท่ากับผู้หญิงกลางคืน <laughs> อุ๊ย
ชีว่าฉันเหรอฉันออกดีขนาดนี้ชีฮะ
ก็เนี่ยขวัญกำลังจะออกไปทำงานนะตอนเนี้ยไม่ได้เพิ่งกลับบ้านนะที่ใส่ชุดแบบใส่ชุดเนี้ย
คือเตรียมออกไปทำงานเนาะ
อันนี้น้องบอส
น้องบอสบีเวอร์
บอส11 นิ้วครับเขามีชื่อบอส11นิ้วคนเนี้ย
อันนี้บอสเป็นเพื่อนหรือเป็นน้องหรือเป็นพี่
เป็นรุ่นน้องบอส11 นิ้ว
11 นิ้ว
ใช่
โอ้โห11 นิ้ว
จับมาแล้ว
คือประมาณนี้ป่ะ
จับมาแล้วไม่ถึงขวดน้ำถึงขวดน้ำ
อ๋อ น้องบอสคะเท่านี้ป่ะคะ
เรามี tie-in ด้วยอะโฆษณา
คือเราเล่น
โคคาโคล่า
อุ้ยลืมปิด <laughs> โลโก้ ไม่เป็นไรเนาะลืมปิดโลโก้อันนี้แด่น้องบอสนะคะสู่พกให้เนาะ
น้องบอส 11 นิ้ว
น้องบอสเนาะ น้องบอสเงียบไปเลยอะ
คงใส่กำลังอึ้งกัน11 นิ้วอยู่ผู้หญิงสมัยนี้
ทำไมไปแซวน้องเขาอย่างนั้นนะคะ
ไม่ได้แซวคือนี่น้อง11 นิ้วจริง
ฮะ
ๆจริงๆสัมผัสมาแล้ว
มุกอะไรป่ะ อ๋อเฮ้ยอันนี้ <laughs> เอ๊ะ
<laughs>
เอ๊ะยังไง
เดี๋ยวให้เจ้าตัวเขามาบอกเลยว่าเขา11 นิ้ว
เอ๊ะยังไง เจ้าตัวมาบอกสิคะยังไงคะเจ้าตัว
จับมาแล้วจับมาแล้วเนี่ย11 นิ้วจริง
มีคนกดรักให้ไอซ์ด้วยเนาะ
คิดถึงพี่ไอ้นี่ไงนะ สวัสดีคิดถึง
คิดถึงมากกันปะเนี่ย
คือน้อง11 นิ้วเนี่ยเพราะว่าน้องมีนิ้วมา11 นิ้ว
อ๋อเข้าใจแล้ว
ส่วนขนาดของน้องอ่ะอันนี้ ไปหากันเอง
ของจริงครับพี่ น้องเขายืนยันนะคะณจุดนี้ว่าของจริงครับพี่
<laughs> 11 นิ้วนี่ไงเรามี11 คน
พี่ไอก็พยายามอธิบายเนาะ กูก็คิดไปนู่นเลย
11 นิ้วเนี่ย11 นิ้ว
กูก็คิดไปนู่นเลยเนาะ
คิดอะไรอ่ะ
กูก็คิดไปนู่นกูก็ไม่รู้กูคิดอะไรไปไกลเลยอ่ะ
อ๋อแล้วทำไมต้องมีครึ่งหน้าด้วยเราก็เห็นเต็มหน้าดิ
ไม่เต็มหน้าคือหน้าบานนี่ไงเห็นปะ เหมือนกระเทยแหละเหมือนกระเทยมาคุยกับผู้ชายหล่อๆคนนึงเนาะ หน้ากูบานจังเลยอันนี้ใครเหลือใครดูประมาณ11คนเขาจะถามว่าดูทำไมวะเนี่ยตอนเนี้ย
ตึงตึงตึง
คือดูกัน11คนเนาะ
เราคุยเรื่องอะไรกันดี
คุยเรื่องอะไรอะเมาท์มอยไหม ไม่ต้องเมาเรื่องหน้ากูเนาะ
อืม คือเมื่อก่อนเนี่ยอยากเห็นไหมว่ารูปควานเขาดูรูปสมัยก่อนหน่อยเร็ว
มันจะมี ไม่เอาได้ไหม
<laughs> เร็วดีคนยังดูอยู่
ขอให้มัน
อยากเห็นไหมว่าหน้าสมัยก่อนเพื่อนผมเป็นยังไง
ไม่เอาขอให้มันโมหน้าให้มันสุดก่อนเนาะให้มันโมให้มันสุดก่อนเนาะ
เพื่อนเราเป็นยังไง ฮะ ไหนบอกแอนตี้ศัลยกรรม
เกลียดศัลยกรรมคืออะไรเกลียดมากเลยอะแอนตี้สุดๆศัลยกรรมคืออะไรไม่เข้าใจ
โอ๊ยเจ็บเหี้ย
<laughs> นี่ไอ้แต่งชุดน่ารักนี่เนาะ
แน่นอนน่ารักทุกวัน
โหกูให้วันนี้วันเดียว ไม่มีใครดูเราแล้วอะ
เขาก็ดูอยู่แต่เขาดูทำอะไรเขาดูเราหายใจกันใช่ไหมเขาไม่ทักทายเลยคุยกันหน่อยดีเราคุยไม่เก่ง
ทักทายได้นะก็ต้องชวนกันคุยเนาะ
อยากเห็นอยากเห็นอะไร
อยากเห็นอะไรวะ11 นิ้วเปล่า
อยากเห็นไอ้เสือนี้เหรอ
ไม่ใช่ เห็นเลยวะ
อยากเห็นใครใครอ่ะเขาคือใครคนเนี้ยเปิดไปดิเขาคือใคร
อยากเห็น เขาเห็นเขาเป็นใครอะคุณมอส คุณอะไรอะคุณโมเปล่าไปอ่านมอส เน็ตกูก็
มึงก็เข้าไปในไลฟ์กูสิเขาทักมาแล้วว่า
<laughs> กูก็ออกจากไลฟ์ไปตลอด เฮ้ยทำโทรศัพท์ดีๆเลย ไปหน้าเฟซมึง รูปสมัยก่อน
รูปสมัยก่อนนั่นไง
ชิบหายแล้วกูเอารูปกูเหรอ
เขาอยากเห็นแล้วรูปสมัยก่อน คือ เผื่อเราจะมีแรงบันดาลใจวันนี้นะเป็นรายการแรงบันดาลใจสำหรับค่ำคืนนี้
ดูอนาถาเนาะทุกฟัง <laughs> ฟังจากที่พูดดูอนาถาเนาะ
คุณขวัญนะครับก่อนจะมาถึงวันนี้ เขาก็ได้ผ่านวิกฤตชีวิตมามากมาย
โถ <laughs> นี่แม่งรายการ ชีวิตรันทดชัดๆโอ้โห
ทำไมมึงไม่ refresh อะเน็ตไม่มีเหรอ
มึงเน็ตกาก 4G เอง
ใช่เน็ตอะไรอะ ไปแล้วครับพี่ผมนอนก่อนนะครับพี่ไอพรุ่งนี้สอบครับวันนี้ขอบคุณมากวิชาสัมมนาฮะวันนั้นขอบคุณมากวิชาสัมมนาน่าจะไม่พลาดเองนะครับนี่ไงที่บอกว่าเราไปวิชาสัมมนาที่เราไปเป็นวิทยากรอ่ะ
อ๋อ
คือน้องคนนี้แหละที่มหาวิทยาลัยสยาม ฮัลโหลสวัสดีเจพี่เจไดต้องเรียกพี่ไหมเออพี่เจไดแล้วกันอันนี้ก็เป็นพี่เจไดซึ่งก็เคยฝึกงานอยู่ที่อมรินทร์ทีวีเช่นเดียวกัน
บ๊ายบายนะคะน้องไอซ์ พี่เหรอ
เขาเรียนสถาบันที่แบบโอ้โหสุดยอดอะ เก่ง
พี่เจได
คน คนเลยหน้าตาดี
ชื่อแปลกดีเนาะ เหมือนดื้อซื้อดาบสตาร์วอร์พี่เจได อันนี้คือไม่ใช่
ใช่เหรอ
โอ้ เล่นมุกนิดนึงตบมุกไม่ทัน ไม่มีคือ refresh หลายรอบมาเนาะ ไอ้นี่เหรอใครดูเราแค่11คนเองเหรอ
มันน่าจะกดดูได้นะว่าใครดูเราอยู่แต่ว่ามันกดดูไม่ได้
เออลองกดดูดิอันนี้ในชีวิตหนึ่งไลฟ์กี่รอบมันนะ
นี่ครั้งที่5เลยมั้งอ๋อนี่ไงมันกดดูได้ว่าใครดูเราอยู่
อ๋อ
อ๋อ เพิ่งเคยอ้าว
กดดู
อ้าว
เอาเฮ้ย
มันกดไม่ได้อะ อืม
ฮัลโหลสวัสดีอยู่นั่นค้างแน่ๆเลย เครื่องค้าง คุณกมลรัตน์อ๋อฝ้าย
นี่ใครเขาให้เชิญก็เชิญขวัญใจชื่ออะไรนะ หนูขวัญเหรอ
มันต้องเชิญก็ได้เพื่อน
นี่ไงปึ๊บแล้วก็เซ็นไปแหม ครับผมคนอื่นมีอยู่ไหนกันหมดนี่เนี่ย
ขึ้นไหม
อ๋อมันให้เชิญเฉยๆนี่หว่าอันนั้นมันก็มันต่างกัน
เอ้า
thank you ไปแล้วเพื่อนนอนฝันดีบ๊ายบาย
บ๊ายบายป่าน
good night
ฝันดี นอนดีๆนะมึงลองผีเกาตูด
กี่โมงแล้วตอนนี้
เฮ้ยครบแล้วมั้ง 20นาทีแล้ว
โอ้ย20 นาทีแล้ว งั้นเดี๋ยวเราไปก่อนดีกว่าเนาะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายอ้าวนี่แบตหมด
แบตโลเลยครับโลเลยนะครับ
บ๊ายบายเจอกัน
บ๊ายบายทุกคน
โอกาสหน้าจะมาไลฟ์กันใหม่สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ
เจอกันนะคะบ๊ายบายดีค่ะ
ส่งเพลงหน่อยส่งเพลงหน่อย
เพลงอะไรอ่ะ
เพลง30ยังแจ๋ว
อุ้ยไม่เอาไปบ๊ายบายปิดได้แล้วไป
เพลงก่อนเพิ่งนี่เอาเพลงก่อนเร็วเพลงก่อนเพลงนี้มีเพลงอะไรเพลงอะไรร้องได้
เอ้ยไม่เอาไม่ร้องอายเขา ให้เกียรติชุดนี้นิดนึงทำตัวดีๆ
เพลงอะไรร้องได้ เอาเพลงอะไรร้องได้ร้องเพลงเฉยๆไม่ได้ให้เต้น
เอาเพลงอะไรไอซ์ก็ร้องเพลงนี่ไอซ์ก็ร้องเพลงเก่ง
แล้วดิอย่าเถียงกันเราต้องบอกพูดส่งปุ๊บเราท้องเลย
อ๋อ เพลงอะไรเดีย
เพลงอะไรก็ได้หนึ่งเพลงเร็วก่อนไปคนยังดูอยู่
อุ๊ยอันนี้ใครเชิญอะไรเนี่ย
กูเชิญนี่แหละ
เชิญทำไมวะ
นิชนันคงศรีพี่คนนี้เขาสวยมากบอกเลยไปดูได้เขาไลฟ์เป็นเจ้าของรายการ3บ้าน8บ้านคนดูเป็นแสนนะบอกเลย
อืมพี่ก็ชื่อพอด้วยเนาะ
นิชนัน คันสุดๆสวัสดีครับผม
วายพี่ไอซ์ <laughs> พี่ไอซ์เลย
ฉายาคือนิชนันคันสุดๆ
เอ้ยเขาอันนี้น้องรุ่นน้องหรือเป็นรุ่นพี่
เป็นรุ่นพี
มึงนี่เริ่มลาม่ปาม
<laughs> จริงๆนี่ใช่ไหม
ไลฟ์นี้เป็นสิ่งที่ไร้สาระมากเนาะมีความลามปามเกิดขึ้นเนาะไม่ว่าจะเป็นพี่เพื่อนน้อง
เร็วร้องเพลงก่อนเร็วร้องเพลงแล้วเราจะจากกันไปแล้ว 5 4 3 2ฮึบ
คำว่าฮักเกิดขึ้นที่ใดเกิดกับไผมันบ่สำคัญ มันจะอยู่ตรงนั้นบ่หายตามกาลเวลา แม้สิผ่านไปโดนปานใด ในหัวใจไม่เคยลางลา ยังจดจำทุกถ้อยวาจาที่เฮาเว้าต่อกัน พอแล้ว จำเพลงไม่
เมื่อสวรรค์แยกกายเฮาสอง จากคู่ครองเป็นคนอื่นไกล
จะคู่ครองนั้นคนอื่นไกล
ไปต่อ เหลือแต่คำ
อ้าวร้องได้อะเนี่ยทำไมไม่ร้องเลยล่ะ
สัญญา สวัสดีแบงค์วิชยาวิชยา
ไม่เชื่อ
วิชยา
วิชยุทธเปล่า
วิชยา ชื่ออย่างนี้แบงค์วิชยา
สายตาก็แก่แล้วนะ <laughs> มองไม่ว่าจะเห็นเท่าไหร่ คือปรับฟอนต์ให้มันใหญ่กว่านี้ไม่ได้
แบงค์วิชยา
แม่วิชยาใครอ่ะ
ใช่ไหม คือเพื่อน จะตอบว่าใครวะก็ตอบว่าเพื่อน
โหคนรู้จักเยอะมากเลยเนาะ
วิชยาร้อง